นะแต่ในระหว่างทางนั้น นึกถึงอาจารย์พร้อม นะสมาธิพร้อม แต่ขาดปัญญารู้แจ้งนะเลยไม่ได้เวลานั้น พระพุทธเจ้าก็เลยพิจารณา นะเป็นปีนะที่แล้วมานะ นะ โกณฑัญญะก็ออกบัชชิ รวมแล้วห้า นะพระพุทธเจ้า จนพร้อม นะแล้วพระองค์ก็หันมา ประพฤติสายกลาง จะได้ตรัสรู้ได้ต้องทรมานตนให้ถึงที่สุด ปรับ กายวาจาใจ ให้เป็นมัชฌิมาปฏิปทาหากได้อาศัยบุคคลนี้พาให้ข้ามพ้นห่วงทุกข์ทั้งหลาย หนีไปเวอันตา เว้นสองทาง แต่ เดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อน นะอย่าเพิ่งคิดเถียงในใจ ให้ฟังก่อน ปรับวาจาปรับวิญญาณปรับจิตใจ ให้เป็นกลางขึ้นมาจึงได้ก็เลยได้ตั้งชื่อว่าอัญญา นะอัญญาโกณฑัญญะใหญ่ในพระพุทธศาสนานี้ จึงเกิดว่า พระสงฆ์วิสุทธิสงฆ์ใสสะอาดนะพระไตร นะแจ่มพื้นไตรโลกกธาตุทั้งหลาย นะได้อาศัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทุกได้สุข โชคดีนะมีชัยมีความสุขเกษมสำราญ นะเบิกบานชุ่มอิ่มนะไม่มีอันหนึ่งอันใดจะยิ่งไปกว่าสติและปัญญาในคำพูดคำจาความคิด นะทุกมื้อทุกวันนะสิ่งที่ดีกว่านะความเป็นหนึ่งเป็นกลาง นะ สิ่งที่ดีกว่าวันนี้ นะมีอยู่อย่างแน่นอนนะทางภายภาคหน้านะวันนี้คณะเจ้าภาพถวายภัตตาหารนะ จิตนะวันพรุ่งนี้พฤหัสบดีนะวันครูวันพระภิกษุสงฆ์นะคุณสุกัญญา ยังยืนพร้อมบุตรธิดาให้เป็นบุญเป็นกุศลผู้มีพระคุณนะคุณเมธนกุลให้เป็นบุญเป็นกุศลแด่นายหวาน เงียนวัน ผู้ล่วงลับไปแล้วสาคณะศิษย์กลุ่มบุญพระทรงธรรม นะขอน้อมถวายวันเข้าพรรษา การ ให้ทานของข้าพเจ้าทั้งหลายนี้จงเป็นปฏิทานใหม่ นะแก่บุพการีญาติพี่น้องทั้งนั้นนะก็เข้าพรรษานะโดยลำดับไปแล้ว นะก็ถือปฏิบัติ ในเวลาบ่ายนะเก้าสิบวัน นะก็ ประพฤติปฏิบัตินะเจริญจิตตภาวนานะสงบสติอารมณ์ สงบภาวนานะก็ให้อนุโมทนาเมื่อถึงเวลา นะก็ให้กันกับที่นะเราอยู่ในท่ามกลางสายฝนฝนตกนะสู้เราเรียนรู้นะที่จะเปียกฝน ดีกว่านะที่เราจะร้องบอกให้ฝนหยุดตกนะเพราะเราไม่มีอำนาจมากพอในท่ามกลางสายฝนหาฝนใหญ่ นะ กลางร่มกั้นร่มในโลกนี้นะมันก็ตกลงมานะพาให้เราเปียกที่กายเปียก ทุกข์นะฉะนั้น พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ว่าให้มีความเข้มแข็งทุกอารมณ์นะก็คือให้มีนี่ไม่ได้สวยงามนะให้เราได้ชื่นชมตลอดเวลา นะคำพูดของคน ที่น่าฟังเป็นประโยชน์ก็มีคนพูดที่ไม่น่าฟังไม่เป็นประโยชน์ก็มีดังนั้นความสุขนะยากลำบากจิตใจนะคิดถึง ผู้นั้นนะเรื่องราวผู้นี้เรื่องยุ่งผู้นั้นเรื่องยากผู้นี้นะมันก็ก็เป็นอย่างนั้นแหละนะฉะนั้น นะเราฝันในชีวิตเราดีกว่านะทำชีวิตเรามีใครหยิบยื่นให้หรอก นะความสุขความสงบของใจมีแต่เรานะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่า เราจะมองใจของนามบอกสอน เรื่องของกำลังใจพลังใจนะพลังบุญพลังในความผาสุกได้ ยะถาวาริวหาปุราอิชิตังปฏิตังตุ เมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา มินิโย วิวะ ชานุสาปยุโค มาวะปิวันดนาสิ ปชายโนชาตารโอธรรม อายุโดบระโดทิโรคังสวัติคาชติ อายุนัตวาภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสดาโสติปวันตุเต